สวัสดีสวีดัสพ่อแม่พี่น้อง FC มีข่าวสิบอกพ่อแม่พี่น้องเด้อ ข่าวด่วน ข้อยสิได้ยกย้ายเด้อพี่น้องเด้อ ข้อยสิได้ยกย้ายกะทันหัน แล้วก็สิได้ย้ายไปกะทันหันอย่างด่วนๆ ฝากทุกคนกดติดตามและกดไลค์และกดแชร์ให้คือเก่าเด้อพี่น้องเด้อ อย่าลืมกันเด้อ ห้ามลืมเด็ดขาด สิได้เว้าให้ฟังนะบัด ห้ามลืมนะคะ ข้อยสิได้อพยพช่องเด้อพี่น้องเด้อ ช่องน้องมานานี่ข้อยบ่ได้เฮ็ดมานี่หลายเดือนแล้วเนาะพี่น้อง มันบ่มีการเคลื่อนไหวแล้ว ก็สิได้ยกย้าย ได้ยกย้าย เปลี่ยนโอกาส เขาเอิ้นหยังเกาะ เปลี่ยนวิกฤตเป็นโอกาส พี่น้องค่ะ มานาก็สิอาศัยมาถ่ายนำพ่อนำแม่ อยู่ในช่องสาวลาวบ่าวอีสาน ในช่องบ่าวเพชรสาวมนเนาะ ส่วนช่องมานานี่ก็สิบ่ได้มีน้องมานา ก็สิมีแต่อันคลิปเก่าๆที่เหลือไว้ ก็ยังอยู่ ยังเก็บไว้คือเก่าพี่น้อง แต่ว่า ช่องคนลาวคนอีสานเฮานี่ ช่วงนี้เนาะค่ะเนาะ กำลังเก็บชั่วโมงอยู่ <laughs> กำลังเก็บชั่วโมงอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นเราจะหยุดการชั่วคราวไว้ก่อนเด้อพี่น้องค่ะ เรายังไม่มีการอัปโหลดเด้อพี่น้อง ยังไม่มีการอัปโหลดอีกต่อไป จะหยุดชั่วคราวไว้ก่อน เป็นเพราะเหตุใด เดี๋ยวมาฟังกัน ไปพี่น้อง พาไปเบิ่งธรรมชาติ ทางหลังบ้าน ทางข้างบ้านดีกว่า จังสิเว้าให้ฟัง เบิ่งหน้าส่ำนี้พอ เดี๋ยวสิเว้าให้ฟัง เรื่องราวเป็นยังไงมาฟังกัน ต่อเด้อพี่น้อง ก็สิบอกพ่อแม่พี่น้อง แจ้งเตือนพ่อแม่พี่น้องทุกคู่ทุกคนเด้อ ช่องคนลาวคนอีสานเฮาจะหยุดการอัปโหลดไว้ก่อน เพราะว่าดูจากชั่วโมงมาแล้ว มันก็เพิ่งจะได้มาได้ประมาณ 1,000 กว่าชั่วโมงเนาะพี่น้อง ในเมื่อมันมีอยู่แล้วว่าช่องอีกช่องหนึ่งมันผ่านกฎ มันมีโฆษณาแล้วเรียบร้อย แล้วก็จะย้ายจากช่องที่ด่าอีเถิกเด้อพี่น้องคะ ประกาศอย่างเป็นทางการเด้อพ่อแม่พี่น้องทุกคู่ทุกคน ประกาศ ต่อไปนี้ อีเถิกมันด่าหยังมา ข่อยก็สิเอาเสียงมันไปลงในช่องน้องมานาไว้เด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่าช่องอันนั้นน่ะ มันมีโฆษณา แล้วมันผ่านกฎเกณฑ์ทุกอย่างแล้วพ่อแม่พี่น้องค่ะ เราจะเปลี่ยนโอกาสเป็นวิกฤต เปลี่ยนวิกฤตเป็นโอกาสเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> ฝากพ่อแม่พี่น้องติดตามแล้วก็หอบเสื่อหอบคณะกันไปนำกันเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดคอเดียวกันก็ไปนำกัน ส่วนผู้ใดบ่มักให้ป้อยให้ด่ากะบ่เป็นหยังเนาะพี่น้องเนาะ กรรมใดใครก่อเด้อพี่น้องเด้อ นี่คือกรรมของมัน ส่วนช่องอันคนลาวคนอีสานเฮานี่ก็หยุดไว้ก่อน เพราะว่าข้อยมานั่งคิดว่า เอ้ย จะไปทำสร้างให้มันรอชั่วโมงมันทำไม ก็ในเมื่อช่องของเรามันมีอยู่แล้ว มันผ่านกฎ YouTube แล้ว เราก็แค่ทำคลิปสร้างโฆษณาขึ้นมา ส่วน FC ดูให้กำลังใจเราก็ได้ไป อย่างน้อยก็ได้ค่าเน็ตคืนเนาะพี่น้องเนาะ เออ เราจะเปลี่ยนโอกาสแล้วนะคะทุกคน และสาวมนก็จะไม่หยาบคายนะคะ ถ้าช่องแบบว่ามีการสร้างรายได้นี่หยาบคายมากไม่ได้เด้อพี่น้องค่ะ ข้อยก็จะเปิดเสียงมันให้ซุมเจ้าฟังนำกัน ให้ซุมเจ้าเบิ่ง บางเทื่อข้อยก็สิตอบแน่บ่ตอบแน่เด้อพี่น้องเด้อ ข้อยก็สิเปิดฟังว่ามื้อหนึ่งนี่ มันเฮ็ดหยังแน่ เออ มื้อหนึ่งเนี่ยผู้ใดเฮ็ดหยังให้มัน มันออกมาด่าข้อยนะ เออ พี่น้องเข้าใจบ่ มันเฮ็ดแนวใดแน่ มันด่าแม่ข่อยว่าแนวใด มันด่าน้องข่อยว่าแนวใด น้องข่อยบ่ได้ด่ามัน แม่ข่อยก็บ่ได้ด่ามัน แต่ว่ามันด่าเอามกเอาใจเด้อพี่น้อง ด่าเข้ามกเข้าใจ ด่าจนลมหายใจสิบ่มี เออ ประกาศเด้อ สิย้าย ยกย้าย สิหอบแล้วหอบคณะไปอยู่ช่องน้องมานาแล้วเด้อพี่น้อง น้องมานา แล้วก็จะเปลี่ยนชื่อช่องก่อนนะคะ เออ จะเปลี่ยนชื่อช่องนะคะ จะเอาคำน้องมานาออกไป เปลี่ยนชื่อ เปลี่ยนโปรไฟล์เด้อพี่น้องเด้อ บอกไว้ก่อน อาจจะมีการไลฟ์สดกันเกิดขึ้นในคืนนี้ เราจะทำไลฟ์สดกันทุกวัน ข้อยสิเปิดถิ่มไว้เด้อพี่น้องเด้อ ไลฟ์สด ไผอยากเข้ามาเบิ่งกะเบิ่ง บ่เบิ่งกะบ่เป็นหยัง ไผอยากด่ากะด่า ไผบ่อยากด่ากะบ่เป็นหยัง ปล่อยเลยเด้อค่ะเด้อพี่น้อง เออ เข้ามาหลายๆ เข้ามาเยอะๆ นะคะ เออ เปิดโฆษณาทิ้งไว้เยอะๆ ไลฟ์สดอย่างเดียวเด้อพี่น้อง จะไม่มีการทำคลิป คลิปสั้นๆ ก็จะไม่มี จะไลฟ์สดทิ้งไว้อย่างเดียว นับตั้งแต่ 5 ทุ่มถึงเที่ยงคืนถึงตี 1 ประมาณนี้เด้อพี่น้องเด้อ จะไลฟ์สดไว้ หรือไม่อาจจะทำคลิป แต่คลิปนี่บ่อยากเฮ็ดเด้อพี่น้องเด้อ เสียเวลา ไลฟ์สดทิ้งไว้เลยนะคะ ส่วนผู้ใดเข้ามาให้กำลังใจกะคือเก่า ผู้ใดบ่มักกะเซิญ บ่ว่ากัน บ่ได้บังคับใด สาวมน ช่องสาวมนบ่ได้บังคับ FC เด้อพี่น้อง มักบ่มักกะเซิญพี่น้องค่ะ บ่ว่ากัน เหตุผลทำไม เพราะว่าซุมเจ้าข่อยเปิดเสียงให้ซุมเจ้าฟังแล้ว ซุมเจ้าก็ยังบ่เข้าใจ ซุมเจ้าคิดคนที่มาด่าซุมข่อย แต่ซุมเจ้ากลับกลายเห็นดีเห็นงาม มาด่าครอบครัวข่อย ซุมเจ้ากลับกลายเห็นดีเห็นงาม ซุมเจ้าบ่ให้ความยุติธรรมทั้งสองฝ่ายเลย ซุมเจ้ากลับมาโทษครอบครัวข่อยว่าครอบครัวข่อยตอแหล ครอบครัวข่อยตกทรัพย์ เรื่องตกทรัพย์ไผก็อยากได้เบิดพี่น้อง <laughs> ข่อยยอมรับแต่ข่อยอยากได้เงินนะพี่น้อง ผู้ใดให้ข่อย ข่อยก็ดีใจ เงินเท่านั้นที่จะอยู่รอดในโลกใบนี้น่ะ นะจ๊ะ อย่ามาพูดว่าไม่อยากได้ เงินน่ะมันเปลี่ยนสันดานคนได้นะคะ เปลี่ยนจากคนดีกลายเป็นคนชั่ว เงินน่ะเด้อ บอกไว้ก่อน ข่อยน่ะมักได้เงินได้ ข่อยสิบอกว่าให้ ไผให้ก็เอา เฮาบ่ได้ขอเพิ่นเนาะ บอกไว้ก่อน ในเมื่อช่องข่อยมันได้อยู่แล้ว มันมีโฆษณาอยู่แล้ว ข่อยจะไปเสียเวลาเฮ็ดให้มันเมื่อยปากเฮ็ดหยังล่ะพี่น้อง เฮ็ดไป ช่องน้องมะนาวนะ เขามีให้เฮาเฮ็ดแล้ว โฆษณาเฮามีอยู่แล้ว เฮาเฮ็ดปุ๊บ โฆษณาเข้าปั๊บ ได้เงินปุ๊บ เดือนหนึ่งเอามานับ เอ้ย <laughs> ได้เท่าใดก็เอาพี่น้อง ได้ 20 30 บาทก็เอา ดีกว่าไม่ได้เลย เด้อพี่น้องเด้อ ฝากเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยเด้อพี่น้อง นับตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไปนะคะ เพราะว่าหยังข่อยสิเฮ็ดคลิป เพราะว่าหยัง ข่อยสิเอาความอัปปีและจังไรของมันด่าครอบครัวข่อย เอามาไว้เพื่อหยังพี่น้องฮู้บ่ เพื่อเอาไว้เปิดให้ บางเทื่อครอบครัวมันมาผ่านมาเห็น หรือพ่อแม่มัน หรือว่าลูกเต้ามัน คือมันเว้าหั่นแหละ กูจะเก็บคลิปมึง กูจะดูดคลิปไว้ให้ลูกมึงเบิ่ง มันก็คือกัน มันก็มีลูกคือกัน นอนทางข้างมันแหละ ลูกมันน่ะก็ได้ มันด่าชาวบ้านนะ ลูกมันก็ได้ยินเบิด คำหยาบคาย คำอัปปีและคำอันจังไรของมันนะ เด้อ มันมีเบิดเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อ เพราะฉะนั้นน่ะ มันสิมาว่าข่อยหยาบผู้เดียวบ่ได้ เพราะว่าข่อยเกิดมาข่อยก็บ่เคยด่าผู้ใดสมมุกสมใจเท่าด่าอีอันนี้เด้อพี่น้อง ข่อยบ่เคยเฮ็ดหยังให้มันน่ะ มันมาเฮ็ดใส่ข่อยก่อน มันสิด่าเป็นแต่มันน่ะบ่ คือมันเว้าแหละ สิด่าเป็นแต่มึงหั่นบ่ บ่แล้ว ก็มึงพากูด่าเนาะ กูก็ด่าแหละเนาะ เอาเป็นว่าตามนั้น สิไปเปลี่ยนวิกฤตเป็นโอกาส หม่องใดแจใดได้เงินสิเฮ็ดพี่น้องค่ะ ต่อไปนี่สิบ่ด่าแบบใดล่ะ ด่าฟรีๆ ด่าแบบเสียหมาน่ะนะ ด่าแล้วต้องให้มันได้เงิน เขาถึงเรียกว่า เอ๊ะ เอ๊ะ อย่างน้อยก็ได้ค่าอะไรนะ ค่าสตรีมยาร์ด ค่าสตรีมยาร์ดเนาะพี่น้องเนาะ ส่วนชื่อช่องน้องมะนาวก็สิลบออกไปเด้อพี่น้องเด้อ จะเปลี่ยนชื่อช่อง จะเปลี่ยนโปรไฟล์เด้อค่ะพี่น้อง จะเปลี่ยนทุกสิ่งทุกอย่าง ส่วนคลิปน้องมะนาวก็อันเก่าก็ยังอยู่แต่ไม่ลบนะคะ ส่วนผู้ใดมักกะเบิ่ง ผู้ใดบ่มักกะแล้วแต่ บ่ถืกกับไผบ่รู้โตดอกพี่น้อง คนอื่นมองเบิ่ง เอ้ย คือมาหยาบคายแท้ แล้วก็มีคอมเมนต์บอกอีหยังเกาะ โตเร็วๆ นะหนู จะได้เห็นพฤติกรรมแม่ของตัวเองว่าเป็นยังไง คนแบบนี้นะคนลำเอียง พ่อแม่พี่น้อง แล้วซุมเจ้าคือบ่ไปบอกอีจุ้ยนำแน่ ไปบอกลูกอีจุ้ยนำแน่ ว่าเวลาด่าลูกด่าคนอื่นนะ ลูกเต้าได้อยู่นำข้างบ่ พฤติกรรมแบบนั้นบ่ หาด่าชาวบ้านแบบนั้นดีบ่ คือบ่เว้าแน่ซะ คือมาเว้าแต่ข่อย แล้วก็เว้าว่าอีหยังอีก ว่าอีหยังอีก ว่าข่อยนะเฮ็ดพฤติกรรมแบบบ่เหมาะสม ออกโซเชียล แสดงว่าแบบอีจุ้ยน่ะมันเหมาะสมบ่ แบบนั้นบ่เหมาะสมซุมเจ้า ซุมเจ้าไปย้องยอคนแบบนั้นบ่ คนบ่มีตัวตนบ่ คนบ่มีตัวตนได้คนแบบอีจุ้ยนะ หม่องซุกหัวนอนมันซุมเจ้าก็ยังบ่เคยเห็น หม่องอยู่หม่องกินมันซุมเจ้าก็ยังบ่เคยเห็น มันเฮ็ดงานอีหยังซุมเจ้าก็ยังบ่เคยฮู้ แต่จากข่อยเบิ่งลักษณะนี่นะ ข่อยเฮ็ดหยังไป ข่อยโพสต์หยังไป ข่อยนำเสนอเรื่องหยังไป แต่ว่าข่อยเห็นมันลงคลิปข่อยนี่แหละ คือมันเฮ็ดงานพี่น้อง มันหาเอาครอบครัวข่อยไปหาอยากหากิน มีการโฆษณาเข้าช่องมัน อย่าคิดว่ามันบ่ได้เงินนะน่ะ มันได้เงินนะน่ะ ซุมเจ้า หาเงินกินอยู่บนหลังคนน่ะ ซุมเจ้าคิดเอาเด้อ ซุมเจ้าคิดเอา ถ้าซุมเจ้าสิด่าข่อยว่าข่อยชั่วนะ ซุมเจ้าก็ต้องบอกว่ามันชั่วนำ อย่าว่าแต่ข่อยชั่วผู้เดียว ศีลเสมอกัน ซุมเจ้าต้องว่าว่าศีลเสมอกัน ซุมเจ้าสิมาโทษแต่ว่าข่อยบ่ดี เฮ็ดพฤติกรรมให้ลูกให้เต้าเบิ่ง อีนั่นมันก็มีลูกมีเต้าคือกัน มีพ่อมีแม่คือกัน มันบ่ได้ออกมาจากโคนไม้เด้ล่ะ มันก็มีพ่อมีแม่เหมือนกันค่ะ นะคะ มันไม่ได้มีแต่ข่อย ลูกมันก็มี ลูกมันด่าลูกข่อย มันก็มีลูกผู้หญิงคือกัน มันด่าครอบครัวข่อยก่อนได้ ซุมเจ้าอย่าลืมนะ อย่าทำเป็นหูหนวกตาบอดเลยนะ ซุมเจ้าอย่าทำเป็นหูหนวกตาบอด FC นั่น เปิดใจให้กว้าง มองโลกให้กว้างนะคะ อย่ามาบอกว่าแชร์พฤติกรรมครอบครัวข่อย ครอบครัวข่อยหาอยากหากินตามธรรมชาติ มีเงินก็ซื้อกินดี บ่มีก็หาหน่อไม้กิน ตามมนุษย์มนาเขาใช้ชีวิตกัน บ่ได้มีเวลาจับกล้องมาด่าชาวบ้านอย่างเดียว เด้อ ต่อไปนี่ข้อยก็สิเอาเสียงมันออกทุกคลิป ข้อยอยากฮู้คือกันว่าคนแบบมันน่ะสิเฮ็ดได้จักปี มันเฮ็ดออกมาข้อยก็เฮ็ด ข้อยก็ดูดเอาคลิปมันมาลงช่องน่ะโลด ดูดเอามาลงช่องน่ะโลด ข้อยสิเฮ็ดแบบนั้นต่อไปนี่เด้อ เออ อันใดได้ก็ไป อันใดได้ก็เอา อันใดบ่ได้ก็ผ่าน บ่เป็นหยัง บอกไว้ก่อน ถ้าเฮ็ดแบบนี้ซุมเจ้าสิบ่ฮู้ดอกว่าผู้ใดเฮ็ดใส่ผู้ใดก่อน เออ ซุมเจ้าสิมาฟังมันด่าลอยๆ ลอยๆ โดยที่ไม่รู้สาเหตุ หูหนวกตาบอดกันอยู่นะ ทำเป็นเอาหูไปนา เอาตาไปไร่ ทำเป็นว่ามันเป็นคนดีมาปกป้องชาวลาวชาวไทย ที่จริงแล้วมันไม่ใช่ มันมาดูถูกชาวลาวชาวไทย อีห่านี่หั่น บอกไว้เลยนะ แล้วแต่สิคิดละวะ แล้วแต่สิคิด ข้อยบ่ได้บังคับเด้อ ผู้ใดมักก็เบิ่ง บ่มักก็บ่เป็นหยัง เอ้า ถ้าเว้าหยังไปผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้อง เอาเป็นว่าสิย้ายช่องเด้อ ช่องนั้นสิหยุด เพราะว่าหยังไม่มี เพราะว่ามันไม่มีการโฆษณา เข้าใจนะพี่น้อง ถึงมันสิบ่สร้างรายดงรายได้ หรือว่ามันสร้างรายได้ แต่สิ่งที่มันได้มันก็ได้จากเพื่อนจากฝูงจากกลุ่มของมันช่วยกันโอน แบบนั้นเขาบ่เอิ้นว่าขอทาน เขาเอิ้นว่าหยังล่ะพี่น้อง ฮะ มันก็ได้จากตรงนั้น คือข่อยนี่ข่อยเฮ็ดเอง ข่อยได้เอง ข่อยเสียเอง พากันแจ้งหั้นแจ้งนี่เข้ามาหาข่อย ข่อยเป็นคนเสียเอง บ่มีผู้ใดมาเสียซอยข่อย บัดพวกมันบัดจับกุนจับก้อนกัน เออ ออกเงินกัน นี่เด้ผัวมันนี่ ผัวมันอนาคตภายภาคหน้า เออ นั่นแหละ ถ้ามันหาพ่อบ่ได้ก็เอาบักแดงน้อยละเป็นพ่อให้ลูกมันน่ะ เออ นะ จับกลุ่มจับก้อนกัน โอนเงินให้กัน สนับสนุนกัน ถ้าคนจริงคนเก่งนะเขาไม่ทำแบบนั้นหรอก มันต้องยืนเดี่ยว เออ ถ้าเก่งจริงอ่ะ อย่าหาเพื่อนหาฝูง คือข่อยนี่ข่อยบ่มีเพื่อนมีฝูงอีก บ่คบกับไผอีกพี่น้อง เออ ต่อไปนี้ไม่คบกับใครอีก ใครคุยดีก็ดี ใครคุยไม่ดีก็ไม่คุยด้วย แค่นั้นแหละ ตัดปัญหาอย่างเดียวข่อยอ่ะ ทุกวันนี้เอฟซีสลอสแหล่ตีอยากเข้ามานู่นนี่นั่น กับชีวิตข่อย หรืออยากตีทำท่ามาเฮือนมาซานข่อยนะ ข่อยฮู้ เอฟซีเรานี่ก็ได้ ไผล่ะสิไปต้อนรับล่ะ ข่อยบ่ได้ฮู้จัก อยู่บ่ซื่อสิมาขอมาเฮือนมาซาน เออ มันแปลกบ่ เรื่องอะไรจะไปต้อนรับให้คนแปลกหน้าเข้ามาในบ้าน คุณพูดได้ คุณอ้างว่าคุณเป็นเอฟซีดูมานาน พูดได้ จู่ๆจะมาขอมาบ้านมานอนบ้าน เว้ย มันเป็นไปไม่ได้ได๋ ข่อยบ่เอาแล้ว แบบนั้นข่อยลาปานตอแล้วพี่น้อง เออ บ่ได้ให้เขาเข้ามาในบ้านง่ายๆนะ ถ้าอยากมาอีหลีก็นัดเจอกันข้างนอกเลย ร้านอเมซอน อเมซอน หรือว่านู่นนู่น ตลาดตะลี่พุ้น เออ มันต้องศึกษาดูใจกันก่อน ก่อนที่จะเอาให้เข้าบ้าน เออ ดีบ่ดีคนหน้าไหว้หลังหลอกเข้ามาเฮ็ดอะไรพี่น้อง ไผสิไปต้อนรับมั่วๆ มีแล้วทักมาหาข่อยแปลกๆอยู่ได้หลายคนอยู่ได้ อยากไปหาสาวมน อยากไปหาบ่าวเพชร อยากไปเจอแล้วขอไปนอนบ้านได้ไหม พุ้นแหละพี่น้อง สิมานอนที่สังบ้านข่อยรีสอร์ทบ่อึด เออ ไปนอนรีสอร์ทพุ้นแหละเนาะ เออ ข้อยสิให้นอนเฉพาะข้อยลึงข้อยเคยเด้ รีสอร์ทก็มี คืนละ 350 บ่ได้อึดแถวนี้ จำเป็นอะไรสิมานอนบ้านข่อย เออ ข่อยบ่ได้ให้นอนได้พี่น้อง ข่อยบ่ได้ฮู้จักเพิ่น เออ โอเคเด้อพี่น้องเด้อ ส่ำนี้ละ